เจ็ดเทพในอียิปต์โบราณ ผู้เป็นตำนานเทพเจ้าของชาวอียิปต์ อันดับที่ เจ็ด เทพีฮาเธอร์ เทพีแห่งความรัก ดนตรีและความงาม มักปรากฏในรูปหญิงสาวมีเขาวัว และดวงอาทิตย์บนศีรษะ อันดับที่ หก เทพเซต เทพแห่งความโกลาหล ทะเลทรายและพายุ ผู้สังหารโอซิริส และเป็นตัวแทนของพลังด้านมืดในจักรวาล อันดับที่ ห้า เทพทรอส เทพแห่งปัญญา การเขียนและเวทมนต์ มีหัวเป็นนกไอบิส เป็นผู้บันทึกการพิพากษาดวงวิญญาณ อันดับที่ สี่ เทพฮอรัส เทพแห่งท้องฟ้าและการปกครอง มีหัวเป็นเหยี่ยว ลูกชายของโอซิริส ผู้ล้างแค้นแทนพ่อและเป็นสัญลักษณ์ของฟาโรห์ อันดับที่ สาม เทพีไอซิส เทพีแห่งความเป็นแม่และเวทมนต์ ภรรยาของโอซิริส ผู้ชุบชีวิตสามีและเลี้ยงดูฮอรัสอย่างเข้มแข็ง อันดับที่ สอง เทพโอซิริส เทพแห่งยมโลกและการฟื้นคืนชีพ เคยเป็นฟาโรห์คนแรกก่อนถูกน้องชายฆ่า กลายเป็นเจ้าแห่งความตาย และอันดับที่หนึ่ง เทพรา เทพแห่งดวงอาทิตย์ ผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งมวล เทพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของอียิปต์ เดินทางข้ามท้องฟ้าทุกวัน และฝ่าภพมืดในยามค่ำคืน แล้วคุณชื่นชอบเทพองค์ไหนที่สุดใน